สวัสดีครับ บับอ่านมาเล่า ในคลิปที่ 12 นี้เรายังคงอยู่กับหนังสือ The Seven Principles for Making Marriage Work ของดร. John Gottman ในคลิปนี้เรา พูดถึงบทสรุปส่งท้ายบทส่งท้ายของหนังสือ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วผมกลับรู้สึกว่า เนื้อหามันอยู่ในบทส่งท้ายแต่กลับเป็นส่วนหนึ่งที่ชอบมากที่สุดของหนังสือ เพราะผมมองว่าเนื้อหาใน บทส่งท้ายนี้ จำง่ายแล้วก็เอาไปใช้ได้ง่ายนะครับ ในบทนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของ 5 ชั่วโมงมหัศจรรย์ ถามว่ามันคืออะไร 5 ชั่วโมงมหัศจรรย์ 5 ชั่วโมงมหัศจรรย์ก็คือ สิ่งที่ดร. John Gottman และทีมงานเนี่ยทำการวิจัยเก็บสถิติค้นพบว่าในหลายคู่ที่ความสัมพันธ์ยืนยาว ภายใต้การใช้หลัก 7 ข้อที่ได้กล่าวไปในตอนก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย และสามารถที่จะยืนระยะอยู่ได้ มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องมาได้เนี่ยเขามีลักษณะการใช้เวลา 5 ชั่วโมงในแต่ละสัปดาห์เนี่ยที่คล้ายคลึงกันจนสามารถแยกออกมาสกัดออกมาเป็นหลักได้ ซึ่ง ดร.จอห์นพูดถึงว่ามันคือ 5 ชั่วโมงมหัศจรรย์ 5 ชั่วโมงมหัศจรรย์นั้นมีการแบ่งใช้เวลา ใน 5 หัวข้อแตกต่างกัน ดังนี้นะครับ คือ การบายบาย ผม พยายามใช้คำให้มันจำง่ายๆสอดคล้องใน 5 หัวข้อคือ bye bye ทักทาย ชื่นชมง่าย ใกล้ชิด และเดทประจำอาทิตย์ อีกครั้งนะครับ bye bye ทักทาย ชื่นชมง่าย ใกล้ชิด และเดทประจำอาทิตย์ เนื้อหาของมันคืออะไร เนื้อหาของมันคือการใช้เวลา 5 ชั่วโมงในแต่ละสัปดาห์ แบ่งย่อยๆออกไปตามหัวข้อคือ การ 1 การ bye bye เนี่ยก็คือการบอกลากันก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำงาน การบอกลากันก่อนที่จะแยกย้ายไปทำงานเนี่ยเป็นการสาระสำคัญคือถามถึง แผนการโปรแกรมในวันนี้ของเธอ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าวันของเธอ เธอจะต้องไปเจออะไรบ้าง นัดกินข้าวเที่ยงกับเจ้านายที่ทำงาน หรือต้อง กำหนดส่งงานใหญ่ที่ทำอยู่ หรือนัดเจอเพื่อนสมัยมัธยมนัดเลี้ยงกัน อะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งมีนัดหมอในตอนบ่าย เพื่อที่จะให้เรารู้ว่ารู้ล่วงหน้าว่าวันนี้ของเธอเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ การใช้เวลาในการบายบายเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นเอง และ เรามีความสำคัญแค่ในช่วง 5 วันทำงานเท่านั้นเองก็คือจันทร์ถึงศุกร์ 2 นาทีคูณ 5 ก็เท่ากับ 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ นี่คือข้อที่1 bye bye ทักทายคือข้อที่ 2 ถัดมาคือทักทายคือการพบเจอกันหลังจากที่แต่ละคนกลับจากที่ทำงาน นี่คือช่วงเวลาที่ทำให้ คู่รักของเราเขาหรือเธอได้มีโอกาสที่จะ ผ่อนคลายระบายความตึงเครียดความอัดอั้นตันใจปัญหาที่เจอในที่ทำงาน เป้าประสงค์ของการ ทักทายเนี่ยคือเพื่อให้เธอเล่า ถามเพื่อที่จะฟังอย่างเข้าใจให้เธอระบายเข้าใจความรู้สึกไม่ใช่เพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหานะครับนี่ไม่ใช่เวลานั้น การทักทายนี้อาจจะเป็นการถามถึงว่าเป็นไงบ้างวันนี้ ที่ทำงานเป็นยังไงงานที่ทำอยู่ค้างเป็นยังไงที่นัดเจอหมอหมอว่ายังไง โปรเจกต์ที่ทำอยู่ติดขัดอะไรไหมความสัมพันธ์กับ นายยังดีอยู่ไหม แล้วก็ให้เธอเล่าแล้วเราก็รับฟัง ทักษะของ active listening ที่คุยกันในบทก่อนๆก็นำมาใช้ตรงนี้ได้นะครับ ระยะเวลาเพียงแค่20นาที คูณ5วันทำการจันทร์ถึงศุกร์ก็ออกมาแค่40นาทีนะครับ อันนี้คือใน1อาทิตย์ใช้เวลา20นาทีในแต่ละวันคูณ5วันไม่รวมเสาร์อาทิตย์ บายบายทักทาย ชื่นชมง่ายชื่นชมง่ายคืออะไรชื่นชมง่ายคือการที่ทำให้เราเข้าใจว่ามันไม่มีใครหรอกที่ perfect ดีไปซะทุกเรื่องอย่างน้อยที่สุดมันต้องมีเรื่องดีๆ แม้เพียงเล็กน้อยที่คนรักของเราทำให้เรา มองให้เห็นตรงนั้นและชื่นชมเธอในทุกๆวันนะครับอันนี้จะต่างจาก2ข้อแรกไม่ใช่แค่ในวันทำงานไม่ใช่แค่จันทร์ถึงศุกร์แต่คือ7วันใน1อาทิตย์ หาเรื่อง ที่จะมองให้เจอแล้ว ชื่นชมในสิ่งที่เธอทำ อย่างจริงใจนะครับไม่ใช่ว่าชมเพียงเพื่อที่จะให้เธอรู้สึกดีเหมือนกับเป็นการยอไม่ใช่ แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรา สอนตัวเราเองที่มองเห็นคืออะไร มันอาจจะเป็นการที่เธอเปลี่ยนสบู่ก้อนใหม่ให้ ในที่อาบน้ำหรือเป็นการที่เธอแช่ผ้าซักให้หรือเป็นการที่เขา เปลี่ยน ถ่านนาฬิกาแขวนผนังที่นาฬิกาตายแล้วก็กลับมาเดินได้เปลี่ยนหลอดไฟเล็กๆน้อยๆนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะกล่าวชื่นชมได้อย่างจริงใจว่า เธอไม่ลืมที่จะทำสิ่งนี้ให้ และแม้มันเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย เปลี่ยนม้วนกระดาษชำระในห้องน้ำเราก็มองเห็นนะครับ การชื่นชมง่ายอันนี้เนี่ยใช้เวลาง่ายๆเพียงแค่5นาทีเท่านั้นเองในแต่ละวัน ต่อ1สัปดาห์5นาทีคูณ7วันออกมาที่35นาทีเท่านั้นเองนะครับ บายบายทักทายชื่นชมง่ายและอีกข้อหนึ่งข้อที่4คือใกล้ชิด ใกล้ชิดคือสิ่งที่ทำให้เราไม่ลืมว่าการสื่อสารนั้นนอกจาก การสื่อสารด้วยวาจาคำพูดแล้วเนี่ยมันยังมีภาษากาย การใกล้ชิดในทางกาย การกอดการจูบการหอมการจับมือถือแขนการใกล้ชิดกับทางกายเนี่ย มันทำให้เรา ได้ ผูกพันกันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นบางครั้งความอบอุ่น ความรักเนี่ย มันสื่อสารกันด้วยการกอด ได้มันสื่อสารกันได้ในสิ่งที่คำพูดเนี่ยไปไม่ถึง การที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงเข้าใจ และรักเธอรักเขา ผ่านการกอด เพียงวันละ5นาทีเท่านั้นทำต่อเนื่อง7วันก็คือ5นาทีคูณ7ออกมาที่35นาทีนะครับ มันอาจจะเป็นการกอดกันก่อนนอน หรือการกอดกันตอนที่ นั่งพักผ่อนโซฟาจิบกาแฟที่บ้านหลังมื้อค่ำมื้ออาหารก็ได้นะครับ จะเป็นในรูปแบบไหนก็ได้การจูงมือการ เดิน ย่อยอาหารด้วยกันหลังอาหารเพียงแค่5นาทีเท่านั้นเอง ในแต่ละวัน35นาทีนะครับ5คูณ7และสุดท้าย บายบาย ทักทายชื่นชมง่ายใกล้ชิดและ เดทประจำอาทิตย์ เดทประจำอาทิตย์นั้นต้องการเวลาเพียงแค่2ชั่วโมง ใน1สัปดาห์นะครับต่อเนื่องซึ่งอาจจะเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เราไปทานมื้อเช้าด้วยกันหรือ เราไปนั่งร้านกาแฟนั่งเงียบๆอ่านหนังสือแล้วก็เว้นจังหวะพูดคุยกันถึง เรื่องของเราซึ่งอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นใช้เวลาแค่2ชั่วโมงเท่านั้นใน1สัปดาห์ เรื่องที่คุยกันอาจจะเป็นเรื่องต่อเนื่องที่เราอยากจะได้รู้ความเป็นไปในชีวิตของเธอมากขึ้น ความสัมพันธ์ของเธอกับเจ้านายเป็นยังไงปัญหาที่กังวลในที่ทำงานเป็นยังไงหรืออาจจะเป็นเรื่องงานอดิเรกที่เธอทำอยู่ ก็ได้ เธอยังสนใจ เรียนสีน้ำไปถึงไหนแล้วหรือแม้กระทั่ง ยังมีความตั้งใจที่จะ ตกแต่งห้องรับแขกหรือห้องนอนใหม่อยู่ไหม เรื่องอะไรก็ได้ครับสอบถามเธอให้เธอเล่า เรื่องหนังสือเล่มใหม่ที่เธออ่านอยู่เป็นยังไง งานอดิเรกใหม่ที่เธอเจอ เรียนโยคะไปถึงไหน อะไรก็ได้แต่ให้มีช่วงเวลาที่เหมือนกับเราเดทกันตอนที่เราจีบกันใหม่ๆขอเพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้นเองไม่ต้องครึ่งวันไม่ต้องทั้งวันใน1สัปดาห์นะครับ รวมกันทั้งหมดแล้ว บายบายการบอกลากัน ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำงาน2นาที5วันก็เป็น10นาที ทักทายกันหลังจากที่กลับจากที่ทำงาน ฟังเรื่องที่เธอเล่าให้เธอระบาย20นาทีใน5วันก็กลายเป็น40นาที ชื่นชมเธอในเรื่องเล็กๆน้อยๆวันละ5นาที7วันเป็น35นาที ใกล้ชิดกันกอดกันก่อนนอน5นาทีวัน ทุกๆวันใน 1 สัปดาห์เป็น 35 นาที เดทประจำอาทิตย์ 2 ชั่วโมงใน 1 สัปดาห์ รวมกันทั้งหมดเป็น 5 ชั่วโมง นี่คือแพทเทิร์นการใช้เวลา 5 ชั่วโมง ที่ทำให้คู่รักที่มีชีวิตรักที่อบอุ่นยืนยาวเนี่ย ใช้คล้ายๆกัน 5 ชั่วโมงใน 1 สัปดาห์ไม่น่าจะมากเกินไป ถ้าเราคิดว่าในแต่ละวันเนี่ยเราใช้เวลา รูดมือถืออ่าน Facebook เล่นไปเล่นมาเนี่ยก็เกือบจะ 5 ชั่วโมงต่อวันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราต้องการเพียงแค่ 5 ชั่วโมงใน 1 สัปดาห์เท่านั้นเพื่อชีวิตรักที่มีความเข้าใจกันมากขึ้น นอกเหนือจากเรื่อง 5 ชั่วโมงมหัศจรรย์แล้วเนี่ยบทส่งท้ายของหนังสือเล่มนี้พูดถึงงานวิจัยในอดีต ที่มีลักษณะที่สนับสนุนให้มีการ ลดความคาดหวังในคู่ของตัวเองลงนะครับคู่รักของตัวเองลงด้วยเชื่อว่าความผิดหวังในชีวิตคู่นั้นส่วนใหญ่เกิดมาจากความคาดหวังที่มากเกินไปอาจจะเกินจริงไป การที่จะทำให้เราผิดหวังน้อยลงอยู่ในชีวิตคู่ได้อย่างที่ ดีขึ้นเนี่ยน่าจะหมายถึงการลดความคาดหวังในตัวคนรักของเรานะครับ บทส่งท้ายหนังสือเล่มนี้พูดถึงงานวิจัยในอดีตแต่อย่างไรก็ตามงานวิจัยในปัจจุบันค้นพบว่าการลดความคาดหวังไม่ใช่องค์ประกอบที่ทำให้มีความสุขในชีวิตคู่เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะสถิติจากการวิจัยค้นพบว่าการลดความคาดหวังไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นแม้เราจะดูเหมือนอาจจะมีความโต้แย้งกันน้อยลงก็ตามนะครับ องค์ประกอบสำคัญกลับกลายเป็นการ maintain หรือพยายามยึดติดพยายาม ตั้งเป้าว่ามาตรฐานในชีวิตคู่ที่เราอยากจะเกิดขึ้นคืออะไร แล้วพยายามทำสิ่งละอันพันละน้อยวันละเล็กละน้อยเพื่อให้เรารักษามาตรฐานในชีวิตคู่ตรงนั้นได้รักษาความคาดหวังของกันและกันได้ซึ่ง การคาดหวังในชีวิตคู่เนี่ยย่อมหมายถึงเราสามารถที่จะ มีความเชื่อว่าเราสามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นได้แทนที่จะหลับตาแล้วปล่อยให้หลายสิ่งหลายอย่างมัน เป็นไปตามยถากรรมนะครับ การเพิ่มความคาดหวัง แล้วทำให้ชีวิตคู่สามารถอยู่ด้วยกันได้ย่อมหมายถึงความสามารถในการรับฟัง และสื่อสารกัน ภายใต้7หลักคิด การมีชีวิตคู่ที่อบอุ่นยืนยาวที่เราได้พูดกันมาในคลิปก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตาม การมีชีวิตคู่ที่ดีนั้นเป็นลักษณะของเกมระยะยาวไม่ใช่เกมระยะสั้นไม่ใช่การที่ทำเพียงครั้งสองครั้งแล้วก็จบสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ไม่ใช่ มันเป็นการทำวันละนิดวันละน้อยแต่ต้องต่อเนื่องยาวนาน เมื่อมันมีความยาวนานต่อเนื่องเนี่ยลักษณะมันจึงคล้ายๆเปรียบเทียบได้กับโซ่ที่แต่ละข้อแต่ละข้อต้องเกี่ยวต่อเนื่องกันไปนานวันเข้าก็จะเป็นโซ่เส้นที่ยาวและมีความแข็งแรง อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับว่าไอ้คำว่าโซ่ทองคล้องใจเนี่ยมันจึงไม่ใช่การมีลูกหรืออะไรหรอกแต่มันน่าจะหมายถึง การทำวันละนิดวันละน้อยให้มันต่อเนื่องยาวนานเมื่อมันเป็นเกมยาวนานแล้วสิ่งที่เราทำเองแม้กระทั่งตัวเราเองจึงอาจจะมีโอกาสที่ในบางครั้งผิดพลาด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้อง มองเห็นและให้อภัยตัวเราเองอย่าลืมว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเราทุกคน ต่างมีผิดพลาดบ้างและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องให้อภัยตัวเองที่จะทำผิดพลาดได้ อย่าถึงขนาดลงโทษตัวเองแต่มองว่ามันก็เป็นความผิดพลาดหนึ่ง เวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณค่าในตัวเราเองลดลง เมื่อเรารู้สึกดีและยอมรับและอยู่กับความผิดพลาดของเราได้เราย่อมรู้สึกดีและรักคนอื่นแม้กระทั่งคู่รักของเราที่ เขาเองก็อาจจะทำผิดพลาดได้บางครั้ง บทเรียนที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากตัวเราเองแล้วเนี่ย การสอนลูกของเราให้เขาสามารถรักตัวเขาเองได้แม้กระทั่งเขาทำผิดพลาดเนี่ยกลายเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าที่สุดเพราะมันจะติดตัวเขาไป ทำให้เขามีความรู้สึกมั่นใจในตัวเขาเองว่าเขาสามารถที่จะลองผิดลองถูกแม้กระทั่งว่าเขาทำผิดพลาดไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้คุณค่าในตัวของเขาลดลง เมื่อเขาสามารถที่จะรักตัวเองในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เขาจึงสามารถที่จะรักคนของเขาในอนาคตที่แม้จะไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบได้มองในมุมนี้เราจึงเป็นการวางรากฐานเมื่อมีความเข้าใจให้เขาสามารถที่จะมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวในอนาคตต่อไปได้ด้วยนะครับ นี่คือทั้งหมดที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นบทส่งท้ายในหนังสือเล่มนี้แต่กลับเป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุด การใช้เวลา 5 ชั่วโมงเพื่อสร้างความมหัศจรรย์ในชีวิตคู่เป็นเรื่องที่ง่ายและทำได้นะครับ อย่าลืมนะครับ บ๊ายบาย ทักทาย ชื่นชมง่ายใกล้ชิดและเดทประจำอาทิตย์ทั้งหมดนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ใน คลิปถัดไปเนี่ยเราจะพูดถึงการสรุปหนังสือทั้งเล่มโดยเรียบเรียงใหม่จากความเข้าใจของผมเองไม่ใช่เรียบเรียงตาม ลำดับของ แต่ละบทนะครับแต่เอาเป็นสั้นๆเห็นภาพรวม อย่าลืมนะครับความรักดีๆมีได้ด้วยความเข้าใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าซึ่งเป็นคลิปที่ 13 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ